รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่
เฮ้ยแกมีขบเคี้ยวอะไรมากินปะหวะ
แม่เรามีนายขามขั้วแม่ไปจุ่มน้ำไม่เปียกแล้วนายขามอ่ะ
อ๋อเหรอ อันนี้โอหล่นซาแกเหรอ บ้าไอ้บ้า อันนี้ต่างหูเขาแม่เขาซื้อให้อยู่คลองถมนะ แม่เขาไป3 วันหมอทันได้มาอยู่กับอีพอนะ
เฮ้ยแดงวันนี้มีอะไรเล่นวะ
ไม่รู้มึงมีอะไรอ่ะวิน
น้องกูเปิดนะนี่มียางกูมียางอยู่
เฮ้ยโสดไปเล่นกัน แดงบิดเล่นน้ำเล่นน้ำไปแล้วเข้าไปตั้งฉากกัน
ได้ไปเล่นยาง
จันยังฉัน จอจอ จอ สั่นตัว
แดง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  แดงมดแดงไฟมดแดงไฟ มดแดงไฟ มดแดงไฟอีหลี
อย่าลืมกระทืบไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ